นาทีนี้แป๊ปซี่เท่านั้น
ใหม่นิสสันนาวาร่าเอ็กซ์ตร้า CNG ปลอดภัยตามมาตรฐานนิสสันด้วย Extra Safety Valve คุ้มค่าด้วยถังใหญ่ 140 ลิตร ช่วงล่างแกร่ง เกาะทุกสภาพถนน มั่นใจทุกการเข้าโค้งผสานสุดยอดขุมพลังเบนซินและ CNG เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร แรงจักร 154 แรงม้า ต้นทุนลด ผลกำไรเพิ่ม ใหม่นิสสันนาวาร่าเอ็กซ์ตร้า CNG